ทั้งหลายความร่องหรือความเต็มเอ,อ่ยย่อมไม่ปรากฏแก่มหาสมุทรแม้พระอาทิตย์จะแผดเผาสักเท่าใดน้ำในมหาสมุทรก็หาเหือดแห้งไปไม่แม้แม่น้ำสายต่างๆและฝนจะลังลงสู่มหาสมุทรสักเท่าใดมหาสมุทรก็ไม่เต็มฉันใดในธรรมวินัยนี้ก็ฉันนั้นแม้จะมีภิกษุเป็นอันมาก นิพพานไปด้วยอนุปาทิเสสะนิพพานธาตุแต่นิพพานธาตุก็คงอยู่อย่างนั้นไม่พร่องไม่เต็มเลยแม้จะมีผู้เข้าถึงนิพพานอีกสักเท่าใดนิพพานก็คงมีให้ผู้นั้นอยู่เสมอไม่ขาดแคลนหรือคับแคบที่สุดทั้งหลายมหาสมุทรมีพูดคือสัตว์น้ำเป็นอันมากมีอวัยวะใหญ่และยาวเช่น ปลาติมิปลาติมิงคละปราวานเป็นต้นฉันใดในธรรมวินันนี้ก็ฉันนั้นมีพูดคือพระอริยบุคคลเป็นจำนวนมากมีพระโสดาบันบ้างพระสกิทาคามีบ้างพระอนาคามีบ้างพระอรหันต์บ้างจำน,นวนมากหลายเหลือนักภิกษุทั้งหลายมหาสมุทรมีนานารัตนะเช่น มุกดามณีไพฑูรย์เป็นต้นชั้นใดในธรรมวิันนี้ก็ชั้นนั้นมีนานาธรรมรัตนะเช่นสติปรานสี่สมมประานสี่อิทธิบาทสี่โพธงเจ็ดมักมีองค์แปดเป็นต้นภิกษุทั้งหลายน้ำในมหาสมุทรย่อมมีรถเดียวคือรถเข็มชั้นใดธรรมวิันนี้ก็ชั้นนั้น มีรถเดียวคือวิมุตติรถหมายถึงความหลุดพ้นจากกิเลสเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญแห่งพรหมจรรย์ที่เราประกาศแล้วเพราะเหตุที่ธรรมวินัยหรือพรหมจรรย์ของพระองค์สมบูรณ์ด้วยนานาคุณลักษณะและสามารถช่วยแก้ทุกข์แก่ผู้มีทุกข์ได้นี่เองพระองค์จึงเรียกพรหมจรรย์ว่าเป็นกัลยะาณมิตร และเรียกกาลยานมิตรเป็นพรหมจรรย์เพราะกาลยานมิตรที่แท้จริงของคนคือธรรมและบาปมิตรที่แท้จริงของคนก็คืออาธรรมหรือความชั่วทุจริตจะมีศัตรูใดแรงร้ายเท่าพยาธิคือโรคจะมีแรงใดเสมอด้วยแรงกรรมจะมีมิตรใดเสมอด้วยมิตรคือธรรม พระอาน,นุนเคยคิดว่ากาลยานมิตรนั้นน่าจะเป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรร์แต่พระศาสดาตรัสว่าอย่าคิดอย่างนั้นเลยอาน,นุนกาลยานมิตรเป็นพรหมจรร์ทั้งหมดทีเดียวเพราะผู้ได้อาศัยกาลยานมิตรอย่างเราแล้วย่อมหลุดพ้นจากทุกทั้งมวล พระอานุนพุทธอนุชาได้รับการยกย่องจากพระาศาสดามากหลายเป็นที่รู้จักกันว่าท่านเลิศในห้าสถานด้วยกันคือ 1. เป็นผู้หูสูตรสามารถทรงจำพระพุทธพจน์ไว้ได้มาก 2. แสดงธรรมได้ไพเราะคนฟังไม่อิ่มไม่เบื่อ 3. มีสติรอบคอบรู้สิ่งที่ควรทำไม่ควรทำสี 4. มีความเพียรพยายามดีหอุปถากบำรุงพระศาสดาดียิ่งไม่มีข้อบอกพร่องเมื่อมีโอกาสท่านมักจะสนทนาธรรมกับพระสารีบุตรเสมอในคัมภีร์อังคุตตานิกายมีเรื่องที่พระอานนท์สนทนากับพระสารีบุตรหลายเรื่องเช่นเรื่องเกี่ยวกับนิพพานและสมาธิภิกษุผู้ฉลาดและภิกษุผู้ไม่ฉลาด จากการสนทนากันบ่อยๆนี้พระสารีบุตรได้ประจั์ชัดว่าพระอานุนเป็นผู้ควรแก่การยกย่องและได้ยกย่องเชิดชูพระอานุนว่ามีคุณธรรมหกประการคือ 1. เป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากสองเป็นผู้แสดงธรรมตามที่ได้ยินได้ฟังโดยพิสดาร 3. เป็นผู้สาธยายโดยพิสดารส เป็นผู้ชอบตรึกตรองเพ่งพิจารณาธรรมหเป็นผู้ยินดีอยู่ใกล้กับพระเถระที่เป็นผู้หูสูตรทรงธรรมทรงวินัยหท่านพยายามเข้าหาท่านที่เป็นผู้หูสูตรทรงธรรมทรงวินัยเพื่อเรียนถามข้อที่ควรถามในโอกาสอันสมควร พระอน,นุนพุทธอนุชาได้ติดตามพระศาสดาอยู่เป็นเวลานานกระทำจิตทุกอย่างเพื่อพระพุทธองค์โดยไม่คำนึงถึงความเหนื่อยยากลำบากใดๆท่านมีจิตใจอ่อนโยนบริสุทธิ์สะอาดในพระศาสดาประดุจมารดาผู้ประเสริฐพึงมีต่อบุตรสุดสวดัสดมีความเคารพย่ำเกรงในพระผู้มีพระภาคประดุษบุตรผู้เลื่อมใสต่อบิดา และอยู่ในโอวาทของชนกผู้ให้กำเนิดตนท่านปฏิบัติหน้าที่ของท่านอย่างซื่อสัตย์เที่ยงตรงเชกดวงตะวันและจันทราจะหาผู้ปฏิบัติใดเล่าเสมอเหมือนพระอนุชาผู้นี้จวบจนพระพรรสายุการแห่งพระบ,บรมศาสดาเข้าปีที่79ตอนปลายเหลืออีกเล็กน้อย ที่พระผู้ประทานแสงสว่างแก่โลกจะปรินิพพานเปรียปานดวงสุริยาซึ่งทอแสงนขอบฟ้าทิศตะวันตกก่อนจะอำลาทิวาการพระผู้พิชิตมารประทับณคิชกูฏบรรพตใกล้กรุงราชคลึกคราวนั้นพระเจ้าอาชาติศัตรูเวทหิบุตรกำลังเตรียมตัวจะรุกรานแคว้นวัตถี จึงส่งวสการพรามมหาอัมมาตไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเพื่อจะอยังดูว่าพระพุทธองค์จะตรัสอย่างไรพระเจ้าอาชาติศัตรูทรงเชื่อมั่นอยู่ว่าพระวาจาแห่งพระตถาคตนั้นไม่เป็นสองวสการพรามรับพระบัญชาเหนือกล้าวแล้วเข้าไปเฝ้าพระาศาสดาทูลว่าเวลานี้พระเจ้าอาชาติศัตรูกำลังเตรียมทัพจะบ,บุกวัดฉี ซึ่งมีนครเวสาลีเป็นเมืองหลวงได้ทรงข้าพระพุทธเจ้ามากราบทูลถามถึงภาสุบิหารคือความทรงสมราญแห่งพระองค์และขอถวายบังคมพระมงกลบาทด้วยเสียงกล้าวสมัยนั้นพระอานทน์พุทธอนุชายืนถวายงานพัดอยู่เบื้องหลังพระพุทธองค์ไม่ตรัสกับพระสการพรหมามแต่กลับตรัสถามพระอานนุ์ ถึงความเป็นไปแห่งนครเวสาลีว่าอานุนชาววัตชียังคงประพฤติวัตชีธรรมอปริหานิยธรรมคือทำเป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมแต่เป็นไปเพื่อความเจริญโดยส่วนเดียวอยู่หรือยังคงประพฤติอยู่พระเจ้าข้าพระอนุนทูลตอบดูก่อนอานุนชาววัตชีประพฤติมั่นในธรรมเจ็ดประการคือหนึ่ง มันประชุมกันเนืองนิดสองเมื่อประชุมก็พร้อมเพรียงกันประชุมเมื่อเลิกประชุมก็เลิกโดยพร้อมเพียงกันและพร้อมเพียงกันทํากิจของชาววัชีให้สําเร็จลุล่วงไปด้วยดีสามชาววัชีย่อมเคารพเชื่อฟังในบัญญัติเก่าของชาววัชีที่ดีอยู่แล้วไม่เพิกถอนเสียและไม่บัญญัติสิ่งซึ่งไม่ดีไม่งามขึ้นมาแทนสี่ ชาววัชีเคารพสการะนับถือยำเกรงผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ผ่านโลกมานานไม่ลบหลู่ดูหมินหรือเหยียดหยาม 5. ชาววัชีประพฤติธรรมในสุภาพสตรีคือไม่กลมเหงน้ำใจสุภาพสตรี 6. ชาววัชีรู้จักเคารพสการะบูชาภูชนียสถาน 7. ชาววัชชี ให้ความอารักขาคุ้มครองพระอระหันต์สมณพปราหมาจารย์ผู้ประพฤติธ,ธรรมปราถนาให้สมณะปราหมาจารผู้มีศีลที่ยังไม่มาสู่แควนขอให้มาและที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุขดูก่อนอานน์ตราบเท่าที่ชาววัตชียังประพฤติธปฏิบัติวัตชีธรรมทั้งเจ็ดประการน,นี้อยู่พวกเขาจะไม่ประสบความเสื่อมเลย มีแต่ความจเจริญม,มั่นคงโดยส่วนเดียว พระพุทธองค์ทรงผินพระพักมาตราดกับวสกาลพรามพรามครั้งหนึ่งเราพักอยู่ที่สาลันทะเจดีใกล้กรุงเวสาลีได้แสดงธรรมทั้งเจ็ดประการแก่ชาววัชชีตราบใดที่ชาววัตชียังประพฤติตามธรรมนี้อยู่พวกเขาจะหาความเสื่อมมิได้มีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียวข้าแต่พระผู้มีพระภาควสกาลพราม ทูลไม่ต้องพูดถึงว่าชาววัชชีจะบริบูรณ์ด้วยธรรมทั้งเจ็ดประการเลยแม้มีเพียงประการเดียวเท่านั้นเขาก็จะหาความเสื่อมไม่ได้จะมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียวเมื่อวสการพรามทูลลาแล้วพระาศาสดารับสั่งให้พระอานุน์ประกาศให้ทิ่สุทั้งหมดซึ่งอาศัยอยู่ณกรุงราชคลกมาประชุมพร้อมกันแล้วพระมหาสมณะ ทรงแสดงอปริหานิยธรรมโดยอเนปริยายเป็นต้นว่าภิกษุทั้งหลายตราบใดที่พวกเธอยังมันประชุมกันเนืองนิดพร้อมเพรียงกันประชุมเคารพในสิบขาบทบรรัญญัติยำเกรงภิกษุผู้เป็นสังฆเถระสังฆบิดรไม่ยอมตนให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งตันหาพอใจในการอยู่อาศัยเสนาสนะป่า ปราถนาให้เพื่อนโรมจารีมาสู่สำนักและอยู่เป็นสุขตราบนั้นพวกเธอจะไม่เสื่อมเลยมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียวภิกษุทั้งหลายตราบใดที่เธอไม่หมกมุ่นกับงานมากเกินไปไม่พอใจด้วยการคุยฟุ้งซ่านไม่ชอบใจไม่พอใจในการนอนมากเกินควรไม่ยินดีในการคลุบคลีด้วยหมูคนะ่คณะ ไม่เป็นผู้ปรารถนาลามกไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความปรารถนาชั่วไม่คบมิตรเลวไม่หยุดความเพียรพยายามเพื่อบรรลุคุณธรรมสูงสูงขึ้นไปแล้วตราบนั้นพวกเธอจะไม่มีความเสื่อมเลยจะมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียวพระผู้มีพระภาคประทับณภูเขาคิดกูดุรุงะะราชฤห์พอสมควรแล้ว โดยมีพระอานนท์เป็นปัจฉาสมณะก็เสด็จบ่ายพักพักสู่นครเวสาลีผ่านเมืองอัมพัทธิกามเมืองนาลันทาและปาตลีคามซึ่งพระเจ้าอาชาติศัตรูให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นเมืองสำหรับใช้เป็นที่มั่นโจมตีแคว้นวัตถี นาลันธานี่เองพระสารีบุตรเคยกล่าวอสพิวาจาคือถ้อยคำที่แสดงถึงความเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระศาสดาวา่าท่านมีความเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระพุทธองค์ทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบันไม่มีสมณะ,ะหรือปรามใดๆเลยที่จะเป็นผู้รู้ยิ่งไปกว่าพระพุทธองค์ในเรื่องสัมโพธิญาณเมื่อเสด็จถึงปาตลีคาม อุบาสกอุบาสิกาเป็นจำนวนมากมาเฝ้าพระพุทธองค์ทรงแสดงโทษแห่งศีลวิบัติห้าประการคือ 1. ผู้ไร้ศีลย่อมประสบความเสื่อมทางโภคะ 2. ชื่อเสียงทางไม่ดีฟุ้งขจรไป 3. ไม่แก้วกล้าอาถารเมื่อเข้าประชุม 4. เมื่อจวนจะตายย่อมขาดสติสัพพัญญะคุ้มครองสติไม่ได้ เรียกว่าหลงตายห้าเมื่อตายแล้วย่อมไปสู่ทุกขติส่วนคุณแห่งศีลสมบัติมีในตรงกันข้ามศีลวิบัติด,ดังกล่าวแล้วพระพุทธองค์เสด็จผ่านโกติคามและนาทิคามตามลำดับในระหว่างนั้นได้ทรงแสดงธรรมอันเป็นประโยชน์ยิ่งแก่ผู้หมาเฝ้าบ้างแก่ทิกสุสง์แก่พระอานนท์บ้าง เช่นอริยสัจและเรื่องให้เอาธรรมะเป็นกระจกเงาดูตนเองจนกระทั่งสเสด็จเข้าสู่เขตเวสาลีประทับณอัมพปาลีวันของหญิงนครโสเพณีนามอาัมพปาลีไม่สเสด็จเข้าสู่นครเวสาลีแม้กษัตริย์วิชวีจะทูลอาราธนาก็ทรงปฏิเสธ เรื่องพระเจ้าอาชาตศัตรูเตรียมทัพเพื่อตีวัดชีนั้นทําให้พระพุทธองค์ผู้มีพระมหากรุณาบุดห่วงมหานพทรงห่วงใย,ยวัตชียิ่งนักเป็นเวลาเกิดบหนึ่งปีที่เสด็จรนเวียนอยู่ในแ้นวัตชีในที่สุดเสด็จประทับณเวลุวะคามซึ่งมั่งคั่งพั้งพร้อมด้วยต้นมะตูมเรียงรายเมื่อจวนจะเข้าพรรษาจึงมีพระพุทธานุญาต ให้พิสษุ์ทั้งหลายเลือกที่จำพรรษาได้ตามชอบใจส่วนพระองค์จะประทับจำพรรษาในเวรุวะคามการที่ไม่เสด็จเข้าไปภายในเมืองเวสาลีนั้นน่าจะเป็นเพราะไม่ทรงปรารถนาด้วยเรื่องการบ้านการเมืองถ้าเสด็จเข้าไปอาจจะเป็นที่ระแวงของพระเจ้าอาชาติสตรูว่าพระองค์เอาพัทยเข้าข้างเวสาลี แต่การที่พระองค์ทรงวนเวียนอยู่ในเขตวัตชีเป็นเวลาเกือบปีนั้นก็ได้ผลสมพระประสงค์คือพระเจ้าอาชาติศัตรูมิได้ญาตราทัพเข้าสู่แคว้นวัชชีเลยพระบรมศาสดาของเรานั้นมิได้ทรงเกื้อกูลหมู่ชนเพียงแต่ในทางธรรมเท่านั้นแต่พระองค์ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่เทวดาและมนุษย์แม้ในทางโลกอีกด้วย สมแล้วที่พระองค์ได้พระนามว่าพระโรคนาผู้เป็นที่พึ่งของโลกแม้ภายหลังจากที่พระองค์ได้ปรินิพพานแล้วแต่บัตรนั้นจนกระทั่งบัดนี้มีมนุษย์จำนวนนับไม่ได้ที่ได้ละลึกถึงคำสอนของพระองค์แล้วได้วางมือจากการประกอบคมชั่วแล้วตั้งหน้าทำความดีพระองค์ยังทรงเป็นที่พึ่งของโลกอยู่ สารน,นั่นเองซึ่งเป็นพรรษาสุดท้ายแห่งพระชนชีพพระตถาคตเจ้าทรงพระประชวนหนักด้วยโรคปักขันผิกาพาตซึ่งมีพระบางคนเป็นโลหิตแต่ทรงพิจารณาเห็นว่ายังไม่ถึงการอันสมควรที่พระองค์จะปรินิพานจึงทรงใช้สมาธิอิทธิบาทภาวนาขับไล่อาพาธนั้นด้วยอธิวาสนขันติ คืออดทนต่อทุกขเวทนาที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บที่ตีขันติอดทนต่อหนาวร้อนการตรากตรำในการทำงานทีติดขาขันติอดทนต่ออารมณ์ที่กระทบกัะทั่งจิตใจอดทนต่อคำด่าว่าเสียสีเรื่องที่พระองค์ทรงใช้ความอดทนจนหายอาภาษนี้เป็นที่ประจักษ์แก่พุทธบริษัททุกหมู่เหล่า เมื่อหายแล้ววันหนึ่งประทับนั่งณร่มเงาแห่งวิหารในเวลาเย็นพระอานนท์เข้าเฝ้ากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้เห็นความอดทนของพระองค์แล้วความอดทนอดกลั้นอันใดที่พระองค์ทรงพร่ำสอนผู้อื่นอยู่เสมอพระองค์ได้ทรงกระทำความอดทนนั้นให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้ว สมแล้วที่พระองค์ได้รับการยกย่องว่าตรัสอย่างใดทรงกระทำอย่างนั้นทรงกระทำอย่างใดตรัสอย่างนั้นยถาวาทีตถาการียถาการีตถาวาทีก็แต่ว่าพระองค์ผู้เจริญในสมัยที่พระองค์ทรงพระประชวนหนักนั้นข้าพระองค์มีความวิตกกังวลอย่างยิ่ง กายของข้าพระองค์งอมระงมไปหมดพระหนึ่งความรู้สึกของหมูปักษีซึ่งอาศัยอยู่บนพฤกษาและต้นไม้นั้นไกวแว่แงเพราะแรงลมทิศทั้งหมดปรากฏเหมือนมืดมนสำหรับข้าพระองค์มองดูพระองค์แล้วเหมือนข้าพระองค์จะเจ็บด้วยและเจ็บลึกยิ่งกว่าพระองค์เสียอีกแต่ข้าพระองค์ยังเบาใจอยู่อย่างหนึ่งว่า พระองค์ยังไม่ได้ให้ประชุมสงฆ์ปรารบข้อที่ควรปรารบในท่ามกลางมหาสมาคมตราบใดตราบนั้นพระองค์คงจักยังไม่ปรินิพานเป็นแน่แท้อานนนเอ๋ย พระศาสดาตรัสอย่างช้าๆเธอและภิกษุสงฆ์จะหวังอะไรในเราอีกเล่าทำใดที่ควรแสดงเราก็ได้แสดงหมดแล้วไม่มีกำมือของอาจารย์อยู่ในเราเลยคือเราไม่ได้ปิดบังซ่อนเร้นหวงแหนทำใดๆไว้เราได้ชี้แจงแสดงเปิดเผยหมดสิ้นแล้วธรรมวินัยซึ่งเป็นมรดกอันประเสริฐของบิดา ตถาคตได้มอบให้เธอและภิกษุทั้งหลายโดยสิ้นเชิงแล้วอานุนเอยจงดูอเอาเถิดดูสรีระแห่งตถาคตบัดนี้มีชลาลักษณะปรากฏอย่างชัดเจนฟันหักผมงอกหนังหดเหี่ยวย่อนยานมีอาการซุดโทมให้เห็นอย่างเด่นชัดเหมือนกุยนที่ชมรุดแล้วชมรุดอีก ได้อาศัยแต่ไม้ไผ่มาซ่อมไว้ผู้กระนาบคาบค้ำไว้จะยืนนานไปได้สักเท่าใดการแตกแยกสลายย่อมจะมาถึงเข้าสักวันหนึ่งอานุนเอยพวกเธอจงมีธรรมเป็นเกาะเป็นที่พึ่งเถิดอย่าคิดยึดสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยแม้เราตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น พระผู้มีพระภาคประทับณเวรุวคามเป็นเวลานานถึงแปดเดือนแม้ออกพรรษาแล้วก็มิได้เสด็จไปที่อื่นคงประทับยับยั้งอยู่ณที่นั้นจนสิ้นฤดูเหมันนับเป็นเวลานานมากที่ประทับอยู่ในหมู่บ้านเล็ก,เลกๆเช่นเวรุวคามนี้พระองค์ทรงแน่พระทัยว่าคงจะดำรงพระชนชีพไปได้ไม่นานนัก แต่ไม่ได้ตรัสบ,บอกพระอน,นุ์ในเวลานั้นเหลือเวลาอีกสามเดือนที่จะปรินิพานระหว่างนั้นพระพุทธองค์ทรงถูกอาพาธคอยบีบคั้นเบียดเบียนอยู่เสมอแต่ก็ทรงดำเนินไปอีกหลายแห่งสเสด็จโดยพระบาทเปล่าไม่มีใครแบกใครหามเลยเมื่อทรงเหน็ดเหนื่อยมากเข้าก็ทรงหยุดพักทุกขนทุกแห่งที่สเสด็จไป จะมีพระอนุนตามเสด็จเหมือนพระฉายาแม้จะลำบากะวรารกายปานใดแต่น้ำพระไทยกรุณาที่มีต่อสัตว์สัตว์เออทนในพระมนต์จึงทรงจาริกเพื่อประโยชน์สุขแห่งมวลชนจากเวรุวคามเสด็จไปยังกูทาคารสาลาในป่ามหาวันซึ่งกษัตริย์ลฤชวีแห่งเวสาลีสร้างถวายเป็นที่ประทับ เมื่อเสด็จมาเป็นครั้งคราวรับสั่งให้พระอานุ์ประกาศประชุมสงฆ์ที่อยู่ในเมืองเวสาลีทั้งหมดสงโอวาทภิกษุทั้งหลายด้วยอภิญญาเทศิตธรรมคือธรรมที่พระองค์แสดงไว้เพื่อการตัดสู้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงได้แก่สติปัฏฐาน 4, สี่สม,มปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินรีห้าละห้าพชชงเจ็ดมักมีองค์แด ให้ภิกษุทั้งหลายมันอบรมประพฤติทธรรมดังกล่าวนี้ ขึ้นสเสด็จเข้าไปบินทบาทในเมืองเวสาลีชาวนครเวสาลีมีความรู้สึกระทุกใจเป็นที่ยิ่งเมื่อทราบว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่พวกเขาจะได้เห็นได้เฝ้ารับโอวาทนุนศาสตร์จากพระพุทธองค์บางพวกกร่ำไห้บางพวกตีอกชกตัวเพราะหนึ่งบิดาบังเกิดกล้าวแห่งตนจะเดินทางไปสู่สมรภูมิ และรู้แน่นอนว่าจะไม่กลับมาพระจอมุนีประธานเทศนาให้เขาเหล่านั้นคลายโศกโดยทรงย้ำให้ระลึกถึงพระโอวาทที่เคยประทานไว้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดาการเศร้าโศกคร่ำครวญย่อมไม่อาจนูงเหนียวสิ่งซึ่งจะต้องแตกดับมีให้แตกดับได้